สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง MindsetStudio Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนไมค์ก็มีสมาชิกใหม่มาเปิดตัวให้ทุกคนได้รู้จักนั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกคนไมค์เกริ่นก่อนนะว่าไมค์เป็นคนชอบ หมามากเลยนะคะไมค์ก็เลยเอ็นดูน้องนะคะ ก็เลยรับน้องมาเลี้ยงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็เป็น ถือว่าเป็นแบบฤกษ์งามยามดีแล้วกันเนาะไมค์ก็ <coughs> ซื้อปลอกคอให้น้องใหม่นะคะ ก็คือ น่ารักฟุ้งฟิ้งมีกระดิ่งอย่างนี้เลยนะคะ เวลาน้องใส่น้องก็จะแอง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 เหมือนมาก แล้วก็ไม้นะคะได้สั่งทำเป็นพิเศษเลยแหละทุกคน สั่งทำป้ายชื่อน้องแบบเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ ก็คือจะเป็นชื่อน้องนะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อมาเผื่อว่าวันหนึ่งน้องหายออกจากบ้านหรือว่าน้องหนีออกจากบ้านนั่นเองค่ะ ก็จะได้รบกวนทุกคนนะคะ สแกนตรงนี้นะคะ ก็ตามหาน้องแล้วมันก็จะแบบมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เผื่อน้องหายนะทุกคนก็ กันไว้นะคะ ทุกคนกันไว้ดีกว่าเนาะ ส่วนน้องนะคะเป็นหมาพันธุ์บูลลี่พ็อกเก็ตนะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้เลย นี่นะคะน้อง เอาละค่ะวันนี้นะคะไมค์ก็จะไปพาไปดูน้องแบบ ตัวจริงๆ แบบตัวเป็นๆแบบว่าจะมึนแค่ไหนนะคะมึนเหมือนเจ้าของช่องเลย เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันแล้วก็จะ ไป รับน้องอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวไมค์ขออนุญาตใส่ก่อนครับ นี่ค่ะทุกคนเราก็ใส่ป้ายชื่อพร้อมกับสร้อยคอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไป ดูน้องกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวลงไปดูน้องกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน น้องนอนค่ะทุกคน นอนเก่งมาก แอนนี่ แอนนี่ค่ะ ไอ้เต้า นั่งลงไหน ไหนโอ้ย แอนนี่ หนูชื่อแอนนี่นะคะพี่ๆรู้น้องชอบให้เกาพุงนะคะ ดูนะคะทุกคนเราก็จะให้ดูหน้าน้อง ทุกคนไม่จะบอกก่อนนะว่าแอนนี่ มีอะไรที่ทุกคนแบบต้องหัวเราะแน่นอนนะคะ ดูนะแอนนี่โชว์ฟันหน่อยค่ะ เอ้ย เรียงใช้ได้ 1 2 3 ทุกคนตรงกลางน้องฟันหลอไปไหนเนี่ย เอ็นดู พี่ๆเอ็นดูหนูไหมคะ ทุกคนคะดูเนื้อน้อง ไม้ชอบบีบเล่นมากเลยนะคะ อันนี้นี่นะคะไม้ก็จะเล่นกับน้องแบบนี้ทุกคน นี่มาแบบนี้นั่งลง นี่น้องสั่งนั่งลงได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ขอมือแล้วก็ไฟได้นะคะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้อยากได้ไหม ดูซิของใครเนี่ยของใครของใครคะ เป็นตัวเมียนะคะแอนนี่ ตัวเมียเป็นแอนนี่ หนูเป็นผู้หญิงค่ะ เอาละเดี๋ยวมามิจะใส่ให้นะแอนนี่ ต้อนรับนาง นี่ค่ะ โอ้ยนี่ไงได้แล้ว เอาล่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อย่าได้เกาไหนยืนนะยืนสิยืน ยืน อย่ามัวแต่นอนไอ้อ้วนลุกขึ้น บรรยากาศเดี๋ยวแม่จะใส่ปลอกคอให้นะ โอ้ยินดีต้อนรับสู่เข้าบ้านนะแอนนี่ อย่าดื้ออย่าชนนะครับ ไม่ทันแล้วแอนนี่บอกดื้อไปแล้วไม่ทันแล้ว ชึบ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 อยู่ไหนนะ แรงเยอะมากเลยนะคะ แอนนี่แรงเยอะเยอะ ทุกคนใส่ให้แอนนี่เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมใส่ให้แอนนี่เลยแล้วค่ะ อันนี้ก็ต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะแอนนี่ฝากพี่ๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง MindsetStudio Channel ด้วยนะคะ ไหนยืนสิยืน ดีใจไหมเนี่ยดีใจไหมได้ปลอกคอใหม่ดีใจไหม ดีใจไหมอ้าวไม่สนจะนอนอย่างเดียวเลยไม่สน ไม่สนแล้วจะนอนอย่างเดียวเลย มาก็จะกอดแอนนี่อย่างนี้นะคะทุกคน
ได้ปลอกคอมาอีก
ใช่ต้อนรับแอนนี่ไงคะ เพราะว่าแอนนี่กัดไปแล้วนะคะหักแล้วด้วย โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็รับน้องอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ไอ้เจ้าอ้วน ไหน ไอ้บอกพี่ๆหน่อยว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ